โจกเหรอ อ๋อ มันคืออะไร มันเป็นผลไม้แกะกินเนี่ยครับ อ๋อ เดี๋ยวผมลองแกะกินลูกได้ไหม ขายยังไงครับเนี่ย
20 บาท
20 บาท
20 บาท
เอามาเอา20 บาท เอามา
เอา2 ลิตร
นี่ครับก็จะเป็นเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ
ครับ
และนี่คืออะไรเอ่ย
ในมะกอ
มะกอก
ลิตร 10 บาท ลิตร20 บาท ให้30 บาทครับ
ก็ได้เอานี้ด้วยครับ
ให้2 ลิตรครับ
ลิตรเดียวลิตรเดียว20 บาท อ๋อ นี่ไม่ได้2 ลิตรเนาะ20 บาท ก็จะเป็นผลไม้ป่านะครับ นี่ผมลองชิมแล้วเอาจะออกเปรี้ยวๆหวานๆ อันนี้เป็น นี่อันนี้มะแฟนครับ นี่ครับผลไม้ป่านะครับ